อ้าวฝนที่ตก ฝนจะตก เราจะมาดูสวนเรานะคะที่ไปแต่อยู่แท้โอ้สวนคืองามแท้พุ่นป้าปกล้าเข้าไปด้วยนะมีงูปะเนาะ ฝนตกอันต้นกระท่อมงามงามวะแม่เด็ดไปแล้วติแม่ ก้านแดงอยู่ข้างในบ้านเด้สะเฝ้าบ้านเด้อคุกกะลีกเฝ้าบ้านเฝ้าบ้านแม่